ทาดา มีตันนะคะ มีอัลมอนด์เคราตินนะคะ S8598 แถมกระเป๋าให้ด้วยนะจ๊ะนี่ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ใส่ในกระเป๋า นะคะ สายก็ไม่ได้แบบว่าหนาเวอร์นะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ปลดล็อก ให้นางอ้าออก ปุ่มนี้นะคะ oops ไม่ออก ไม่ออก แผ่นด้านนี้ก็ธรรมดานะ มันจะมีด้านนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์หรือเปล่า แต่ไม่ได้ซื้อในห้างนะ ซื้อที่ JD มั้ง แต่ว่าตอนที่ได้รับมาเนี่ยเห็นนี้ปะ ไอ้ที่มันเป็นขี้ๆดำๆอ่ะ นั่นอะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เป็นน้ำยาอัลมอนด์ที่ออกมาหรอ ก็ข้อดีนะ หนีบเร็วมาก เปิด แล้วก็อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่านคู่มือเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะ เปิดแล้วนะคะ ก็มาพอถึง ความร้อนที่ได้นะคะ นางก็จะลองปิดๆ2ทีนะคะ อันนี้เราก็จะลองใช้สเปรย์ Heat Protecting Curl ฉีด ปุ๊บ อันนี้คือหนีบมาหน่อยนึงแล้วนะ ตอนเช้า ไม่มีแบบผมใดๆนะคะ ไม่มีความรู้ ไม่ถนัด คือแบบ ทีเดียวอะ
이걸로 뭐 할 생각 하지 마.
ทีเดียว แต่ทำไมเมื่อกี้หนีบ2ที เห็นปะ เห็นปะ มันเร็วอะ คือเราผมเยอะอะ ดีผมตรงละ เกลียดนะมาตอนนี้มากเลย หน้ามา หน้ามาแบบอังอัง ไม่มาว่ะ หน้ามาไม่มาว่ะ อะไรนะคะ ก็ปิดค่ะ นี่ เอานางทำไมขึ้นปุ่มล็อก ปิดยังไงคะ หลังจากที่เรานะคะ หนีบผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองใช้อันนี้ดู 1-2 หยดพอนะคะ ไม่อยากหยดมากเพราะว่าเปลือง เพื่อประสิทธิภาพที่ดีควรหยดตามที่เขาบอกนะคะ